ครับ สวัสดีครับผมตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตต้นไม้นะครับ นี่ค่ะต้นนี้จะเป็นต้นทรงเกาะหินนะครับคุณผู้ชม ก็สร้างเป็นชั้นๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาผ้าปิดเอาไว้ จะเปิดออกให้ทุกคนดูนะ คุณผู้ชม ชื่อ ตรงนี้ก็เป็นชั้นนะครับ เป็นกิ่งหนึ่ง กิ่งสองกิ่งสาม กิ่งหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งหน้านะครับ ตรงนี้อาจจะเลี้ยงเป็นพุ่มจบอะครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับคุณผู้ชม นะฮะเดี๋ยวต้องรออีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมต้นนี้เห็นไหมฮะ ที่ผมเคยสร้างแล้วนะครับ รายละเอียดของกิ่งหนึ่งก็จบรายละเอียดของกิ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการสร้างแบบมือใหม่นะคะคุณผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะถูก ตามที่เขาสร้างกันไหมครับแต่ว่า ผมก็มั่วๆเอานะครับ นี่กิ่งหนึ่ง นะครับ ต่อไปนี่กิ่งสองนะครับ นี่ก็จะเลี้ยงลำขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเป็นกิ่งหลังนะครับ ผิดถูกก็แนะนำให้ ชมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อเนาะ ต้นนี้นะครับต้นนี้จะเป็นที่เราปิดเอาไว้นะคะเป็นเฟรมหน้า ผมกะจะบิดแล้วก็ใช้ตรงนี้เป็น ทำเป็นพุ่มนะคะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะดูความเหมาะสมก่อน อาจจะเป็นพุ่มข้างบนนี้ก็ได้หรือเป็นพุ่มข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อนะครับ อันนี้จะเป็น สวนจิ๋วของผมนะครับ จะเป็นต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้จะอยู่เป็นกระถางทำเองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาดูต้นอื่นกันต่อนะครับ นี่ต้นนี้ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้จะเป็นด้านหน้าไม้ ครับต้นนี้ก็ แต่งเป็นพุ่มสวยงามแล้วครับก็คือจบไปแล้วนะครับ นี้ต้นนี้นะครับต้นนี้จะเป็นต้นบิดไว้เอี้ยวเลย ขึ้น1 2 3เรียงลำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเชอรี่แคะน้อยครับผม ก็ ต้นนี้ ก็ ขึ้นโครงสร้างล่างๆเอาไว้นะครับ ก็จะมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับแล้วก็กิ่งหลัง อันนี้ขึ้นเป็นกิ่งยอดนะครับเป็นยอดเอาไว้ ส่วนต้นนี้ก็ จะมีต้นนี้ ต้นนี้นะครับขึ้นกิ่งหนึ่งเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ เหลือตรงนี้จะค่อยมาทดตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอให้ได้ขนาดก่อนนะครับ วันนี้ก็ไล่ทดรากเรียบร้อยนะครับ กล้องจะเห็นไหม นะครับ วันนี้ก็จะพอได้ขนาดก็ไม่รู้ได้ขนาดยังเดี๋ยวดูก่อน รออีกสักนิดนึงเนาะอันนี้ขนาดนี้มันยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวถ้าได้ขนาดเราจะเขี่ยงตรงนี้เลย แล้วรอให้กิ่งหนึ่งมันใหญ่กว่านี้นิดนึง เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกัน นี่ ต้นนี้รากรอบ อันนี้ค่ะเป็นต้น ที่เราสอนทำ กระถางจิ๋วนะครับ จากปูนยาแนว นะครับ นี่ใช้ได้จริงนะไม่ละลายเด้อ นะคะ อันนี้รากรอบเลยนะ ต้นเล็กนิดเดียว ก็หาคันแบบนี้นะครับแล้วก็เจาะรูนะครับจะใส่ขุยมะพร้าวข้างในตรงนี้นะฮะ เนี่ยขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ หล่อด้วยน้ำนะครับมันก็จะอยู่ได้นานนะครับ วิธีการ ไอ้นี่ของผมให้มันดูดเอาน้ำใต้นี้นะครับ ต้นนี้ ฟืบนี่ เป็นทรงบัณฑิตนะครับ อันนี้จะเป็นทรงเพมหน้าครับรากอยู่
ลานี่ ลาได้
รอทำกิ่งรายละเอียด อันนี้นะครับอันนี้เป็น
คือวันหลังฟังเพื่อน
นะครับเป็นต้น เพิ่มแสงนิดนึง อันนี้เป็นต้นเพมหน้านะครับ
เข้าข่ายกัน หมอไม่เกี่ยว หมอใหญ่
เพมหน้าครับมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองก็จะเลี้ยงอันนี้มันเสียบไม่ติดนะคะคุณผู้ชม พอเสียบไม่ติดผมก็เลยว่าจะเลี้ยงกิ่งนี้ให้ใหญ่นะครับแล้วก็ เขียงแล้วก็ เป็นกิ่งยอดนะครับ
เออ
นะฮะกิ่งหนึ่งสองยอดนะครับ
ใช่นี่มือแข้งไม่ปวดแนวยุ่มดีอยากคุยกับมาเช้านี่คุยกับมันเช้ามันก็ยุ่ม
นะยอดก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับคุณผู้ชม
เออหมออีกคน
นะครับปิดไว้ก่อน
มันก็ยังไม่เช็คตรงนี้ยังไม่เช็ค
ยากขึ้น
ต่อไปอนาคตต่อไป
เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นเห็นคุณผู้ชมเห็นต้นนั้นไหมต้นเพมหน้านะครับบึ๊บ
สิ่งที่อธิบายที่ไม่เคยชัดเจนเท่าไหร่
นะครับ อันนั้นทำมาจากรากนะครับรากของเพมหน้านะครับ
แต่ตัววันนี้อธิบายให้ฟังก็
แล้วเราก็มาชำเสร็จแล้วก็ใช้ลวด
ดีพูดฟังทำมันก็ดี
ดัดเขาให้ขึ้นทรงแบบนี้นะครับ
มันดีที่ว่า วันนั้นโทรบอกคุณตาคุณตาบอกมาก็
ก็จะทำกิ่งเอาไว้แล้วนะครับกิ่งหนึ่งแล้วก็
คุณตาบอกอย่าไปเชื่อมันหมอ
ขึ้นยอดนะครับ
ว่าแต่ก็ของ
นะคะคุณผู้ชมเก๋ดีนะคะคุณผู้ชม
หมอกลัวหมอตามสภาวะท่านคุณตาก็บอกเชื่อนะ
ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะคะเดี๋ยวจะ
เรื่องของคนยังไงแกก็พูดอย่างนี้นะตา
บอกแล้วก็ช่วยแนะนำให้นะคะ
ถ้าท่านดีใจท่านเสียใจอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันก่อน
มันถึงกระทำไปเถอะ
นะครับ
มันลูกมันเกิดมาตั้งแต่
ต้นนี้
2-3 เดือนแล้ว
ไม่มีราก
ค่ำเนาะ
ไม่
แล้วก็เลือดออกตลอดเวลา
ต้นนี้มันตายนะครับมันก็เลยไม่มีรากที่รอบนะครับแต่ทรงมันก็สวยอยู่ฮะ ก็เลยเลี้ยงเอาไว้ก่อน
ไม่ทำเลยนะหมอบัวคุณตาทำเลย ออกแล้วมัน ก็รู้สึกไม่สบายใจสิ ทำอะไรใจไม่ใจ
นี่ต้นนี้ไม้ติดซากนะครับ เพมหน้าทรงสูง
นี่โทรหามันหน่อยได้ไหมโทรหามันใจมันเล่าให้ฟัง
อันนี้ก็กำลังสร้าง
จะได้ไปเล่า วันนี้เสียงตา
ต้นนี้เราก็ทำการ ขึ้นทรงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็น กิ่งหนึ่ง แล้วก็เลี้ยงยอด ก็จะสังเกตว่า ก็ทำตาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตาที่เผื่อเอาไว้ แล้วก็ได้ทำการตัดรากทดรากกับตรงนี้เอาไว้นะคะ ทดตำแหน่งตัวนี้เอาไว้นะครับ ผมก็จะใช้ไม้ปักเอาไว้กันลืม เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อ ต้นนี้จะเป็นต้นโปรดผมนะครับผมจะเอาไว้ <laughs> อย่างดีเลยฮะจะเอาไว้ตรง โต๊ะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นต้นโปรดกลัวผมกลัวที่มันกลัวมันหล่นแล้วอาจจะเจอนกเจออะไรเหยียบ หรือไม่งั้นเจอแมวอะไรเงี้ยผมกลัวมันกิ่งหักผมก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ เป็นต้นโปรดผมไว้ ดูสิฮะใกล้จบละ ใกล้จบแล้วต้นนี้ ใกล้จบละ ถ้ามองสูงๆนะตรงนี้ ถ้าต้นนี้เป็นกิ่งหน้านะครับมันก็จะทำให้ต้นดูกลม เป็นพุ่มกลมเลยนะคะ ต้นนี้ เอี้ยวๆเดี๋ยวต้นนี้จะต้องทดรากด้วยนะครับรากเขาจะชี้มาตำแหน่งที่ทิ่มหน้านะครับ ก็ต้องทดรากให้ชี้ไปทางอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันระยะยาวนะครับคุณผู้ชม พวกนี้ก็คือพวกที่ชำเอาไว้นะครับคุณผู้ชม ไม้ชำแล้วก็เอาขวดมาอบเอาไว้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะฮะเป็นเพลมหน้า อันนี้เป็นพวกเชอรี่นะครับ เชอรี่ตอนนี้ก็แตกยอดแล้วด้วย พวกนี้ก็จะเป็น ต้นเพลมหน้าที่เอาออกจากถุงนะครับถุงอบนะฮะแล้วเอามาพักไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้ใบเขาแข็งแรงนะครับตอนนี้ยังใบยังเละๆเละๆอ่อนๆอยู่เลยนะคุณผู้ชมนี่ก็เหมือนกันนะครับ วิธีอบก็มีหลายแบบนะครับก็ใช้แก้วครอบนะครับ เดี๋ยวพอไปดูถุง เดี๋ยวผมจะพาไปก่อนจะไปดูเพมหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงต้นนี้เชอรี่นะครับ ต้นเชอรี่แคระนะคะ เดี๋ยวนี่เห็นหน่วยมันไหมหน่วยมันนี่ เดี๋ยวผมจะลงกระถางใหญ่นะครับ ส่วนพวกนี้คือน้องผักชีนะคะที่เรา เข้ารวดไว้ตอนนั้นนะคะแล้วเราก็บิดรอเขาไว้ก่อนให้เขาแข็งให้เขาโตเต็มที่นะคะ ลำต้นก็อาจจะประมาณ ใหญ่กว่าไม้ตะเกียบอะฮะถึงจะใช้ได้นะคะตอนนี้ยังเล็กอยู่เลย นะคะ อันนี้คือรากเพมหน้านะครับรากเพมหน้าก็เอาไว้ในร่มก่อน นะครับ ก็จะใช้วิธีครอบ ถุง ไอ้ครอบทั้งนี่เลยทั้งกระถางเลยนะครับแล้วก็ ปิดตรงนี้ให้แน่นให้มิดเลยแล้วก็ ขึงเอาไว้ตรงนี้เอาลวดนะคะเกี่ยว แล้วก็ผูกไว้กับไม้ให้เขา ให้ถุงไม่หย่อนนะครับ ถ้าเราไม่ผูกถุงจะหย่อนนะครับแล้วก็อาจจะ เวลาเขาแตก กิ่งแตกยอดมาฮะ ใบจะได้ไม่ถูกไอ้ตรงนี้ฮะแล้วมันจะเน่านะครับเราก็เลยผูกตึงเอาไว้นะครับ นี่แล้วนี่คือมะสังนะครับคุณผู้ชม มะสัง ทำก่อหินเอาไว้นะครับ คือ นี่คือต้นนี้ นี่ต้นนี้ไปดู ต้นนี้ นะต้นนี้ ที่ผมจัดรากเอาไว้นะครับแล้วทีนี้ ใบมันเหี่ยวผมก็เลยเอามาอบเอาไว้นะคะ คือตอนนี้มันแตกยอดดีแล้วนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมแยกใบออกมาใบแตกออกมาแล้วนะครับ นี่ เลยห่อถุงเอาไว้แล้วก็ นะครับ มัดปากถุงให้แน่นแล้วก็เสียบไว้ นะครับ ต้นนี้คือหม่อนนะครับหม่อนให้ลูกดกมากเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะใส่กระถางใหญ่แล้วก็ เผื่อให้ลูกเขาใหญ่ขึ้นนะครับตอนนี้ลูกเขาเล็กนิดเดียว มาดูต้นนี้กัน อันนี้ต้นที่ไม้มิตรภาพนะครับ เดี๋ยวผมหันมานิดนึง ไม้มิตรภาพ ก็คือพี่สันนะครับ ที่แกเลี้ยงกระต่ายนะครับแกให้มาครับผมจะใช้ตรงนี้เป็นหน้าไม้นะครับ แล้วผมจะตอน ตรงนี้ ให้เตี้ยๆนะครับ แล้วก็จัดรากสวยๆนะครับ เดี๋ยวต้องหาเวลาตอนนะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็จะเลี้ยงกิ่งนี้ให้เป็นกิ่งตก แล้วตัดตรงนี้ออกเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีเดี๋ยวตอนก่อนนะฮะ ผมจะทำเป็นกึ่ง บอนไซกึ่งตกนะครับ เหมือนแบบไม้ญี่ปุ่นนะครับแล้วเป็นพุ่มเล็กๆจืดเป็นพุ่มเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันทรงสวยนะฮะ ไป นี่ก็จะเป็น ทรงตกกระถางที่เราได้ทำวันนั้นนะครับ เรารอช่วงหน้าฝนนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมารุ่นรากนะครับ ผมก็จะ เอาอันนี้ครอบเอาไว้นะครับ แล้วก็เลี้ยงอันนี้ไว้ก่อน ตอนนี้มันยังเหมือนกับยังไม่แข็งแรงดี
ลากันไปก่อนนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันนะครับ บ๊ายบาย